สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ทุกคนคือเก่านะครับผม ตามคำเรียกร้องลูกค้านะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ L5228 นะครับ ตัวนี้ราคาออกมาแล้วนะครับผม ตัวนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับเด้อ ใบมีดด้านหน้า ผานจะเป็นผาน 24 นะครับ ผานใบ 24 นะครับ ผานห้านะครับผม แล้วก็โรตารี่ RX 184F นะครับ Power นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับผม ผานห้ามาแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 855,800 บาทนะครับผม 855,800 บาท ตอนนี้เขามีสต็อกหลายคันนะครับ 855,800 บาทนะครับผม ตัวนี้ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับผม พี่น้องนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ รับรถ 15,000 บาทนะครับผม ผ่อนงวดน้อยเดือนละ 2,000 นะครับ งวดน้อยเดือนละ 2,000 งวดใหญ่อยู่ที่ 152,322 บาทนะครับผม ผ่อนแบบนี้ 8 ปีนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจนะครับ L5228 นะครับ สอบถามรายละเอียดนะครับ โทรหาเซลล์รักนะครับ 061-073-8681 นะครับผม ถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ